ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างเป็นทางการ พูดถึงพระอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างก็มีหลากหลายท่านด้วยกันนะครับโดยเฉพาะวันนี้ ก็จะได้นำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของ พระเกจิที่มีชื่อเสียงที่ ต้องเรียกว่าเป็นที่รู้จักกันนะครับนะ มากมายเหลือเกินนั่นก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ ก็วันนี้นะครับจะนำเอาเป็นมีดด้ามงาแกะนะเป็น งาแกะที่เป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนะแล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ท้าวเวสนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาให้ท่านได้รับชมดีกว่านะครับนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะครับให้ท่านได้รับชมนะ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ในหลายๆคลิปนะครับผมจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับนะบางคลิปก็เป็นชั่วโมงกว่านะ ส่วนบางคลิปก็ ใช้เวลานะครับก็คือ เกือบ2ชั่วโมงก็มีนะแต่ช่วง หลังๆมาก็พยายามที่จะ ตัดนะครับนะให้เหลือ ประมาณสัก10กว่านาทีประมาณนี้นะ ก็เป็นอันว่านะครับก็ วัตถุประสงค์นะครับในการที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ล้วนแต่ว่าได้ เขาเรียกว่าต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น มีหลากหลายยุคเหลือเกินนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของท่านนะหรือว่ามีดยุคกลางของท่านแล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายของท่านนะครับก็ ผมเองพยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายนะของมีดแต่ละยุคแต่ละสมัยมาให้ท่านได้รับชมนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะ เป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับที่สำคัญนั้น ตรงแหมรัดนะครับจะมีตะกรุดฝังเอาไว้นะครับนะ ทั้งหมดด้วยกันก็คือ4ดอกนี่นะก็นะครับนะ ฝังเอาไว้อย่างนี้นะ นี่นะครับก็ เป็น มีดสองกษัตริย์นะครับนะเป็นมีดสองกษัตริย์นะ ก็มาให้ท่านได้รับชมนี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับก็มาให้ดูนะ เอาละครับก็ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็เราก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ให้ชัดๆนะให้ชัดๆเดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมนะครับให้ท่านได้เห็นนะ แหมรัดก็จะเป็นในส่วนของ นะครับเป็นแหมที่ยุคปลายนะ เป็น เงินนะครับนะเป็นเงินผสมแปะตั้งนะ มียุคปลายนี้ก็จะ ไม่ใช่เงิน 100% นะครับนะ เป็นเงินผสมแปะตังนะก็ที่สำคัญก็จะเป็น มีที่รัดนะครับนะเป็นเชือกแล้วก็มีตะกรุดก็คือฝังอยู่นะ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ดูนะเป็นแหมถือว่า ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะ ที่สำคัญนะครับมีดนั้นก็จะเป็นมีดขนาดเขาเรียกว่า เฉพาะใบอยู่ที่7นิ้วนะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะรวมด้ามฝักก็10นิ้ว11นิ้วนะประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะ เอาละครับพอเราเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของ ภายในของใบนะครับนะภายในของใบนี่นะก็ นะครับนะมาพูดถึงใบก็ ด้านนี้จะตอกนะครับนะ คำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับเราจะมีตัวอุขนาดใหญ่นะ ล็อกอยู่นะครับนะ นี่ตรง2ด้านเลยนะครับ2ด้านเลยนะ ก็ ส่วนสันมีดก็เรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะครับนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะมาให้ท่านได้รับชมนะนี่เป็นอย่างนี้นะครับนะส่วนด้านนี้จะเป็นพระปิตา นะครับนะพระปิตา เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของ ภายนอกนะครับนะไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็จะ ให้ท่านดูในส่วนของนะครับก็คือนะครับนะฝักจะแน่นนิดหนึ่งนะครับนะ อาจจะแน่นนิดหนึ่งนะ นี่ที่เราเมื่อกี้ผมดึง ใบนะครับนะ ดึงใบออกมานะครับจากฝักนะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะเป็นนี่เรียกว่า ถือว่างดงามมากเลยนะครับนะ นะ อันนี้เอามาให้ท่านได้รับชมก่อนนะครับนะ นี้เราจะมาดูถึงใบมีดนะครับนะ ใบมีดก็ ในมีดยุค กลางและยุคปลายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะตอกในเรื่องของ พระคาถาเอาไว้นะครับนะ เล่มไหนที่มีพระคาถานะครับก็ บางท่านก็ยังไม่ได้ทราบในเรื่องของ พระคาถานะครับนะ ก็คืออย่าง ที่เราเห็นอยู่นะครับนะตรง ใบมีดนะครับนะส่วนใหญ่ต้องบอกว่าใบมีดส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นมีดหน้าเกี้ยวนะครับนะถ้าเป็นมีดหน้าเกี้ยวนี่ก็จะตอก ในเรื่องของ พระคาถา16พระองค์เอาไว้นะครับนะก็จะตอกคำว่านามานะอะนะครับนะตอกคำว่านามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังเอาไว้นะ เป็นพระคาถานะครับนะที่สำคัญแต่ละตัวนั้น มีความหมายทั้งหมดนะครับนะ โดยเฉพาะก็คือในเรื่องของตัว หลังนาคนะครับตัวหลังนาคที่ตอกคำว่านามาพาทะเอาไว้นะ ตอกคำว่านามาพาทะเอาไว้นะครับนะ จริงๆอักขระนะครับอักขระทั้งหมดนี่ก็ ถ้าเราจะ ขยายความนะครับนะถ้าเราจะขยายความก็ เช่นที่ไม่ว่าเราจะท่องบทพระคาถาอะไรนะครับนะ เวลาเราท่องจบแล้วเนี่ย ควรจะต้องเติมคำว่านามพาทะเอาไว้นะครับนะอันนี้เดี๋ยวสักวันผมจะ ทำเฉพาะเกี่ยวกับพระคาถานะครับนะ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังว่ากันง่ายนะครับนะ อย่างพระคาถานะครับนะที่เขียนคำว่านามพาทะนี่เป็น พระคาถาเรียกว่า โบราณนะครับนะเป็นพระคาถาที่ เขาเรียกว่า4คำที่ ต้องเรียกว่าดีนักแหล่นะครับนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ที่ผมซูม ให้ท่านได้ดูนะครับนะคำว่า อยู่ตรงหลังนาคนะครับนะ จริงๆเราดูมีดมาเยอะแล้วนะครับนะที่นี้ก็อยากให้ท่านเนี่ยก็คือ ลองมาศึกษานะครับนะก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับ คำว่าน้ำพัทะ4ตัวนะตัวนะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่นะ นะอยู่ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ ตัวมะนะครับนะตัวมะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับติดกันนี่นะ แล้วก็ตัวพระอยู่ด้านนี้นะครับตัวพระอยู่ด้านนี้นี่นะ นะครับนี่ก็นะ ตัวพระนะครับ ตัวพระนะนามพัทะนะครับนามพัทะ นี่นะครับนี่ตัวนี้นะอันนี้คือ พระทะนะครับนะนามพัทะนี่นะ มือผมสั่นนะครับนะ ต้อง จับสองมือนะครับนะ นามพัทะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ มีความหมายนะครับนะมีความหมายทั้งหมดเลยนะ เป็น เรียกว่า เป็นพระคาถาธาตุทั้ง4นะเป็นพระคาถาธาตุทั้ง4นะครับ ถ้าเราจะ แปลนะครับนะคำว่านะนี่ก็หมายถึงก็คือน้ำนะเป็นธาตุน้ำ นะครับนะเป็นธาตุน้ำ นะ ธาตุน้ำนี่มีพุทธคุณทางด้าน ในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์หรือเมตตามหานิยมนะ นะครับนะ ตัวนะตัวเดียวนะครับนะ ก็จะใช้ทางด้านในเรื่องของเมตตามหานิยมหรือว่ามหาเสน่ห์นะ ส่วนตัวมะนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าธาตุดินนะ นะคือธาตุน้ำนะครับมะคือธาตุดินนะ ดินนี้ก็จะ เขาเรียกว่าในเรื่องของ อยู่ยงคงกระพันนะครับนะชาตรีนะ เรียกว่านะครับเป็น เขาว่าดินนี่จะหนักแน่นนะครับนะ เป็น เขาเรียกว่า พระมหาคาถาเลยทีเดียวนะ นะครับนะ ก็ในด้านของในเรื่องของอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับนะ ส่วนนะครับก็คือตัวพระนะครับนะตัวพระนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าธาตุไฟนะ นะครับก็คือ นะเป็นธาตุไฟนะครับ นะก็ เรียกว่าในเรื่องของไฟนี่จะร้อนนะครับนะไฟนี่จะร้อนนะก็จะใช้ในเรื่องของขับไล่ในเรื่องของสิ่งอัปมงคลนะ อย่างเช่นเวลาเรา ทำน้ำมนต์นะครับนะ ไม่ว่าเราจะเสกบทไหนก็แล้วแต่เราก็จะต้อง เติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะ นะครับก็อันนี้ก็จะ ให้ท่านได้ รู้ความหมายของแต่ละตัวนะครับนะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ธาตุไฟนะครับนะ ตัวพระนี้นะครับนะส่วนตัวทะนะครับจะเป็น เขาเรียกว่าธาตุลมนะ จะเป็นธาตุลมนะครับนะ ลมนี่จะมีพุทธคุณทางด้านในเรื่องของกำบังหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ ก็ อันนี้ก็จะ พูดย่อๆนะครับก็คือผมใช้เวลาก็คือไม่นานนะ ท่านจะสังเกตได้นะครับนะเห็นชัดเจนในใบมีดนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ลงเอาไว้นะครับนะ โดยเฉพาะก็คือเป็นมีดหน้าเกี้ยวนะ เป็นมีดหน้าเกี้ยวนะครับก็จะ ได้ลงนะครับนะ เอา ไว้เป็น ให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆว่ากันง่ายนะอันนี้ก็คือ แนะนำคร่าวๆนะครับนะ ส่วนด้านหลังใบมีดของมีดเล่มนี้นะครับจะตอกคำว่า อรหังพุทโธเอาไว้นะครับนะ ตอกอรหังพุทโธนี่นะก็นะครับนะ ล็อกด้วยตัวอุขนาดใหญ่แล้วก็พระปิดตานะ นี่เป็นแบบนี้นะครับนะลักษณะมีดเล่มนี้นะ ส่วนด้านนี้นะครับตามที่ได้ เรียนไปนะครับนะ ได้เรียนไปก็จะตอกนะตรง ใบมีดด้านนี้นะครับก็จะ ตอกคำว่านะโมพุทธายะแล้วก็ ตัวอุนะครับนะขนาดใหญ่นะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ถ้าเป็นมีดหน้าเกี้ยวนะครับนะเป็นมีดหน้าเกี้ยวเนี่ยก็จะตอก อาจจะได้พบกันนะพบเห็นอยู่บ่อยๆนะ ตรงนี้จะเป็นบท อิติปิโสเรือนเตี้ย นะ นี่นะครับเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยก็คือ ให้ท่านได้เห็นนะ นี่นะครับเป็น มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็น หัวใจนะครับก็เรียกว่าพระคาถาอีก นะ แล้วก็จะได้พบเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับใน ใบมีดนะครับในใบมีดก็คือ ในมีดหมอของหลวงพ่อเดิมหรือจะเป็นหลวงพ่ออื่นๆนะครับก็ ส่วนใหญ่จะใช้บทพระคาถา คล้ายๆกันนะครับนะจะใช้บทพระคาถาคล้ายๆกันเข้ามา ใช้นะครับนะบทนี้เป็นบทอิปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะอาจจะต่อคำว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะ ก็เป็นเรียกว่าหัวใจ นะครับนะของพุทธเจ้าเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะตอกตัวอุนะครับนะขนาดใหญ่เอาไว้ บน ใบมีดเล่มนี้นะครับบนใบมีดเล่มนี้นะ อันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือ ผมรวบรัดนะครับก็คือสั้นๆนะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ฟังให้ท่านได้ดูว่ากันง่ายนะครับนะ พูดมาจนถึงเวลานี้นะครับก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15กับ21วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ หากจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านชมแล้วเมื่อท่าน เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ ก็ กด เขาเรียกว่า ไลค์กดแชร์นะครับนะหรือว่ากดกระดิ่งนะ นะครับนะก็ เวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ๆขึ้นไปก็จะ ได้เด้งไปหาท่านนะครับจะทำให้ท่านนั้น ได้รับการศึกษาเรียนรู้นะครับนะ ได้เข้ามาชมนะ เกี่ยวกับเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะ หลากหลายยุคด้วยกันนะครับนะโดยเฉพาะมีดที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นงานของ ช่างสอนนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน และก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติม กันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ